ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงคนดี แผ่นดินขยาย คนชั่วร้ายแผ่นดินแคบก็ไม่ได้หมายความว่าคนดีเนี่ยแผ่นดินมันจะขยายออกแปลว่า เราเดินทางไปได้ทั่ว แม้กระทั่งทั้งโลกใบนี้ แต่คนชั่วร้ายแผ่นดินแคบ ต้องถูก จองจำอยู่ในอาณาเขตบ้านของตนเอง ในรถที่ติดฟิล์มนั้นหนาจนคนมองไม่เห็น หลบหลบซ่อนซ่อน ติดคุกสุดตาราง แม้แต่เท้าสองเท้า เขาก็มีกฎหมายว่าไม่ควรเหยียบบนพื้นแผ่นดินของโลกใบนี้คือประหารชีวิต แต่ในนี้เขาก็ไม่มีกฎหมายเขาประหารชีวิตจริงนะ แต่เขาก็กักกันจนกระตายในคุกก็แล้วกันพระทูตชีวิตคนเกิดมาตายในคุกทำไมท่าน ก็เพราะเราไม่เป็นคนดีไง จะได้กล่าวว่าคนดีแผ่นดินกว้าง ไปทุกทางทุกถิ่นที่ทุกถิ่นได้ โลกนี้ก็ขยายผายมือรับนับไมตรี คนชั่วแผ่นดินแคบ ต้องหลบแอบดังกับผี ตำรวจ ตรวจจับตี ตามคดีที่ตนทำ ส่งเข้าขังในคุก หมดความสุขทุกมหันต์ ไม่เห็นเดือนตะวัน ตามโทษทัน ของเจ้าตัว ถ้าเป็นคนชั่วซะแล้วนะ เขาก็มีกฎเกณฑ์ของโลกอยู่ พอตำรวจไปจับใช่ไหม ต้องทุบต้องตีกันนะหรือบางทีเราต้องทำ อะไรเขาเรียกอะไรนะ ยิงทิ้งอะท่าน
วิสามัญ
วิสามัญฆาตกรรม มันได้อะไรถามจริงๆมันได้อะไร เกิดมาเป็นคนเนี่ยได้อะไร อะ ส่งเข้าขังในคุกหมดความสุข ทุกมหัน ไม่เห็นเดือนตะวันตามโทษทัน ของเจ้าตัวเกิดมาเป็นคนไม่เห็นเดือนตะวันเลยท่าน เขาไล่อย่างอะไร ยิ่งกว่าฝูงวัวฝูงทราย ฝูงควายที่มันจะไปเข้าโรงฆ่า เราจะทำชั่วทำไมอ่ะ ต้องถามตัวว่าจะทำชั่วทำไม ชั่วตัวเล็ก ข่าวก็เล็ก ชั่วตัวใหญ่ข่าวก็ใหญ่ แล้วเคยเสพสุขเพราะอะไรเพราะความทุจริตเพราะความชั่ว ไปอยู่ในนั้นเนี่ยจะทุกข์แสนสาหัส